ให้เปล่งสาธุการดังๆสามครั้ง หนึ่งสองสาม เอาก่อนพระจะฉันประนมมือ เอาธรรมะสั้นๆก่อนเมื่อกี้ถ้าพูดมามันยาวนะจะย่อให้ประนมมือแล้วว่าตามดังๆพูดอย่าให้เป็นพิษ
พูดอย่าให้เป็นพิษ
คิดอย่าให้เป็นภัย
คิดอย่าให้เป็นภัย
ใจอย่าให้เป็นทุกข์
ใจอย่าให้เป็นทุกข์
พูดอย่าให้เป็นพิษ
พูดอย่าให้เป็นพิษ
คิดอย่าให้เป็นภัย
คิดอย่าให้เป็นภัย
ใจอย่าให้เป็นทุกข์
ใจอย่าให้เป็นทุกข์
พูดอย่าให้เป็นพิษ
พูดอย่าให้เป็นพิษ
คิดอย่าให้เป็นภัย
คิดอย่าให้เป็นภัย
ใจอย่าให้เป็นทุกข์
ใจอย่าให้เป็นทุกข์
เอาแบ่งบุญให้เพื่อนหันไปหาเพื่อนแล้วโมทนา โมทนาบุญด้วยนะโมทนาบุญด้วยนะโมทนาบุญด้วยนะ อาทีนี้ถอยออกไปนะ งดถ่ายรูปนะจ๊ะ ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน